เจมาชอบอะไรที่ควบคุมได้ เหมือน V-Control ใน V-Off ใหม่ พบการทรงตัวที่เหนือชั้น สัมผัสความเงียบที่มากกว่า ตอบสนองได้แม่นยำ มั่นใจในทุกสถานการณ์ V-Control เจมส์สั่งได้ คุณก็สั่งได้ ลองเลยที่โชว์รูมโตโยต้า
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่หลังสวนชุมพรครับไปดูงานเทศกาลผลไม้หลังสวนครับ งานนี้มีของดีหลังสวนแล้วก็มีภูมิปัญญาคนหลังสวนก็คือจัดการแข่งขันขูดมะพร้าวครับ ขูดด้วยมือและกระต่ายครับ แข่งขันประเภทคู่คราวนี้มีผู้สมัครแข่งขันทั้งสิ้นยี่สิบหกคู่ แต่ละฝ่ายนั้นมีมะพร้าวฝ่ายละสามลูกเป็นมะพร้าวทั้งเปลือกนะครับแล้วก็เปลือกสดๆด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ พอกรรมการให้สัญญาณปรี๊ดปั๊บก็เริ่มเลยครับคนหนึ่งปอกมะพร้าวอีกคนหนึ่งขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายครับ และกติกาบอกว่าต้องแต่งตัวแบบแม่บ้านโบราณหรือว่าพ่อบ้านโบราณครับ ส่วนใหญ่ก็สวมเสื้อคอกระเช้าแล้วก็นุ่งผ้าสิ้นครับ แข่งไปได้แป๊บเดียวครับฝนตก ต้องขูดมะพร้าวกลางสายฝนครับ สู้กันสุดฝีมือทีเดียว และมะพร้าวนี่ถ้าหากว่าเป็นมะพร้าวทั้งเปลือกนี่ปอกไม่ง่ายนะครับ ต้องใช้ขวานหรือมีดใหญ่ๆครับแขนมือต้องแข็งแรง ตรงนี้ครับผู้ชายอาจจะได้เปรียบบ้างแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงแข็งแรงก็ได้เปรียบไม่มากนัก และแม่บ้านเสื้อม่วงโบชมพูท่านนี้ครับอือหือดูครับหลายคนบอกว่ามัมมี่ก็มัมมี่เถอะถ้าย้อนหลังไปยี่สิบปีนี่กินเธอไม่ลงดูครับทะมัดทะแมงแล้วก็เซ็กซี่เล็กๆด้วยครับ จากหลังสวนครับเราจะไปที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ไปดูสามีภรรยาคู่หนึ่งครับขยันขันแข็งมีที่ดินอยู่สิบแปดไร่ทำไร่นาสวนผสมครับมีทั้งปลูกข้าวนะครับหน่อไม้ดอกขจรและอีกอย่างหนึ่งก็คือมะละกออย่างที่เห็นเนี่ยครับดูเผินๆเหมือนกับมะละกอยังไม่โตเต็มที่นะครับแต่แท้จริงแล้ว นี่เป็นมะละกอที่ให้ผลผลิตแล้วครับ เพียงแต่ว่าตอนเก็บนั้นไม่ได้ยืนเก็บครับต้องคุกเข่าเก็บอย่างที่เห็นเนี่ยครับ เป็นมะละกอแขกดำลูกผสมครับซื้อมาแล้วตอนแรกก็ไม่ทราบว่าเป็นมะละกอเตี้ยนะครับ แต่พอห้าเดือนให้หลังออกลูกออกผลมาปรากฏว่าเนี่ยครับ บอกว่าเก็บง่ายครับ ลูกก็มาช่วยงานได้ ดูนะครับผลผลิตลูกใหญ่ และขณะนี้ครับฝ่ายชายฝ่ายสามีคือคุณไพบูลย์พุทธเขียวบอกว่า เตรียมขยายพันธุ์แล้วก็พร้อมที่จะขายให้กับทุกคนที่สนใจจะซื้อพันธุ์นี้ไปปลูกครับ และส่งท้ายไปดูดอกกระเจียวยังบานอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับคุณพรศักดิ์จิรนัยท่านเนี่ยครับพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดไปตรวจงานครับเพราะว่าคนไปชมวันละเป็นหมื่นนะครับ ก็อยากจะให้บริการดีๆครับอย่าไปค้ากำไรเกินควรไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านขายของที่ระลึกครับก็ไปย้ำกันนะครับว่าอย่าเอาเปรียบแขกมาเยือน เนี่ยครับสวยงามจริงๆดอกกระเจียวตอนนี้ และที่นี่ครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามทุ่งดอกกระเจียวบานแห่งนี้ครับมีหินสวยๆมากมายเป็นหินที่อายุเป็นร้อยล้านปีครับ อย่างนี้ครับเขาบอกว่าชื่อหินฟีฟ่าเวิลด์คัพเพราะว่าหน้าตาบุคลิกเหมือนกับถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพฟุตบอลโลกยังไงอย่างนั้นครับ และนี่หินแม่ไก่ยักษ์ครับ ทางซ้ายเป็นหัวแม่ไก่ทางขวาเป็นหางแม่ไก่ และอันนี้ครับชื่อดังเหลือเกินครับมอหำตั้งสาวๆได้เห็นชื่อก็หัวเราะแล้วครับ มอนั้นแปลว่าเนินหรือว่าภูเขาเตี้ยๆนะครับตั้งก็ชี้เดชี้ตั้งครับส่วนหำนั้นก็ ก็ ก็ภาษาอีสานครับก็แปลว่าหำละครับอย่างที่เราเข้าใจกันแล้วก็เห็นอย่างในภาพเนี่ยครับแม่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปลูบเลยครับเอาเคล็ดเลยครับ สาวๆก็ไปลูบด้วย แม่ก็อายครับเขินมากแต่ว่าก็อยากจะมาถ่ายภาพกับหำตั้งนะครับ และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดครับเล่าที่มาที่ไปของมอหำตั้งน่าสนใจมากครับ
พอหลงรักเสร็จ กระเจียวเป็นหญิงสาวคนเดียวจะอยู่กับใครไม่ได้สองคนสองคนจึงต่อสู้กัน คนชนะจะได้แต่งงานกับกระเจียว ปรากฏว่าคนที่ชนะก็มาสร้างหมอหำตั้งเป็นอนุสรณ์เพราะว่าจะได้แต่งงานกับดอกกระเจียวสาวสวย ไอ้คนพ่ายแพ้ก็เดินโซซัดโซเซจากเทพสถิตไปถึงหนองบัวระเวไปนั่งหลั่งน้ำตาอยู่ที่หน้าผา จึงเป็นที่มาของผาหำหด เพราะว่าเขาบอกว่าชาตินี้ไม่ได้แต่งงานกับน้องดอกกระเจียว ก็ขอให้หำข้าหดตลอดไป
ไปชมดอกกระเจียวบานอย่าลืมนะครับถ่ายภาพแล้วก็รูปมอหำตั้งมาด้วยกันแล้วกันพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่
ทุกก้าวที่คิมเลือก จุดเริ่มต้นต้องดีที่สุด ต้องหรูอย่างมีระดับ ตอบรับทุกเส้นทาง มีมุมมองที่แตกต่าง และต้องไปได้ไกลสุด เลือกก้าวที่เหนือใคร เลือก New Mitsubishi Attrage Be Beyond.